สายฝนตกลงมาอย่างหนัก เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วถนนว่างเปล่า เด็กสาวรีบวิ่งฝ่าฝน กระเป๋าสั่นสะเทือนตามแรงก้าว หัวใจเต้นแรงด้วยความกังวล เธอต้องไปโรงพยาบาลให้ทัน เธอเห็นรถแท็กซี่จอดอยู่ริมถนน รีบเปิดประตูขึ้นโดยไม่คิด กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นควันรถเข้ามาในจมูก เบาะนั่งเปียกชื้นจากฝนที่ผ่านมา มือเธอสั่นขณะจับราวจับ รถแล่นออกไป เสียงเครื่องยนต์ดังก้องอยู่ในหู สายตาเธอสแกนถนน แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่เส้นทางสู่โรงพยาบาล รถเลี้ยวเข้าซอยมืดและแคบ กำแพงอาคารเก่าทาสีลอกเป็นร่อง ความรู้สึกตึงเครียดเริ่มคืบคลาน ผู้ชายในชุดสูทดำหันมามองเธอ ดวงตาเข้มคมจับจ้อง ใบหน้าของเขามีเสน่ห์และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงหัวใจดังก้องอยู่ในหัว เธอไม่รู้ว่าควรพูดหรือควรขยับตัวอย่างไร ฝ่ามือของเขาสัมผัสเบาๆที่แขนของเธอ สัมผัสนั้นทำให้เธอหนาวสะท้าน ร่างกายเธอเกร็งทันที ทุกความคิดหยุดชะงัก เหมือนเวลาหยุดเดิน เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดักที่มองไม่เห็น เขายิ้มเพียงเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความสนใจ เด็กสาวรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสับสน ความคิดของเธอว่างเปล่า แต่หัวใจกลับเรียกร้องบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เสียงฝนเริ่มซาลง แต่ความตึงเครียดยังไม่จาง รถหยุดอยู่หน้าตึกสูงทึบ แสงไฟสะท้อนจากกระจกสร้างเงาที่แปลกประหลาด เด็กสาวหันไปมองเขาอีกครั้ง และจังหวะนั้นเอง เธอรู้ว่าไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม เด็กสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาเธอยังคงจับจ้องเขา แต่ก็ไม่กล้าก้าวเข้าไปใกล้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยเข้ามาในจมูก สัมผัสมือเขาอบอุ่นและหนักแน่น เด็กสาวสะดุ้งแต่กลับไม่สามารถดึงมือออกได้ เสียงรถรอบข้างหายไป ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกเบลอ เหลือเพียงเธอกับเขาในความเงียบ ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่านทั่วร่าง ความหวาดกลัวผสมกับความตื่นเต้นจนแทบไม่อาจหายใจ เขาก้มลงมามองหน้าเธออย่างตั้งใจ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสนใจและความอบอุ่น เด็กสาวรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกความคิด เหมือนเขาเห็นลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เสียงโทรศัพท์สั่นขึ้นในกระเป๋า เด็กสาวหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เขาก็เอื้อมมือมาหยุดมือเธอไว้ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า พร้อมกับน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็กสาวจ้องตาเขา หัวใจของเธอเริ่มเต้นช้าลง แต่ความประหลาดใจและความกลัวยังคงอยู่ เธอไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะพาเธอไปทางไหน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง และในใจของเธอ เริ่มก่อตัวเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ฝนเริ่มซาลงจนแทบไม่มีเสียง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ ร่างของเด็กสาวแข็งทื่อ และเธอรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เด็กสาวถอนหายใจลึก พยายามรวบรวมสติ แต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด สายตาของเขายังคงจับจ้องเธออย่างไม่ละสาย เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง และพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก คุณชื่ออะไร เด็กสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงตอบของเธอสั่นเครือ ฉันชื่อมีนา เขายิ้มบางๆ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัว มีนา ฉันชื่ออาร์ต เด็กสาวสะดุ้งเล็กน้อย แต่กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด รถยังจอดนิ่งอยู่ริมถนน ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความตึงเครียดในอากาศกลับเพิ่มขึ้น อาร์ตเอื้อมมือมาจับมือเธออีกครั้ง เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง แต่ก็ยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เสียงแตรรถดังขึ้นไกลๆ ดึงเธอออกจากโลกที่เหมือนฝัน เธอมองเขาอย่างลังเล เขาก้มลงมามองเธออีกครั้ง และรอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีก ไม่ต้องกลัวมีนา ฉันจะอยู่ตรงนี้กับคุณ เด็กสาวรู้สึกเหมือนลมหายใจตัวเองถูกยึดไป และทันใดนั้น เธอก็ตระหนักว่าความรู้สึกบางอย่างกำลังเกิดขึ้นในใจ ความกลัวผสมความตื่นเต้น และความไม่คาดคิดที่เขาจะเข้ามาในชีวิตเธอ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนไม่มีใครอยู่บนโลกนี้นอกจากพวกเขา เด็กสาวยืนนิ่ง และหัวใจของเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งแรกของความรัก เด็กสาวรู้สึกถึงแรงดันในอก หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดชั่วครู่ อาร์ตยังคงยืนใกล้เธอ สายตาเต็มไปด้วยความจริงจังและอ่อนโยน เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขา ฝนที่ซาลงทำให้แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเขา ดวงตาของเขาเปล่งประกายเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เด็กสาวกลืนน้ำลาย ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบระเบิด ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงของมีนาสั่นเครือ อาร์ตยิ้มและกุมมือเธอแน่นขึ้น ไม่เป็นไรมีนา ทุกอย่างจะเรียบร้อยฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนเวลาหยุดเดิน และทุกสิ่งรอบตัวหายไปเหลือเพียงเขาและเธอ อาร์ตค่อยๆโน้มตัวลงมาใกล้ ลมหายใจของเขาอบอุ่นและใกล้ชิดจนแทบสัมผัสได้ เด็กสาวปิดตา ความรู้สึกผสมปนเปทั้งความกลัวและความอยากรู้ หัวใจของเธอเต้นแรง และในวินาทีนั้น มีนารู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกแห่งความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน อาร์ตเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ ฉันเห็นคุณตั้งแต่แรกที่ขึ้นรถผิดคัน และฉันรู้สึกว่าฉันต้องอยู่กับคุณ เด็กสาวชะงัก โลกของเธอแทบหมุนคว่ำ ความรู้สึกช็อกและประหลาดใจบดบังทุกอย่าง แต่ในใจลึกๆ กลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยมีใครมอบให้ ฝนหยดสุดท้ายจากฟ้าลงบนพื้น แสงไฟสะท้อนน้ำเป็นประกาย และมีนา รู้ตัวแล้วว่า ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รถแท็กซี่คันอื่นแล่นผ่านไปเบื้องหน้า เสียงเครื่องยนต์ดังแว่วๆแต่เหมือนไม่มีผลอะไรต่อโลกของเธอ มีนายังยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก อาร์ตกุมมือเธอแน่นขึ้น ความอบอุ่นจากมือเขาแผ่ซ่านทั่วร่าง เด็กสาวรู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้น ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าลง ฝนหยดสุดท้ายกระทบพื้นเป็นจังหวะเบาๆ คุณไม่ต้องไปไหนมีนา น้ำเสียงเขาเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ มีนาพยายามหายใจลึก แต่ความรู้สึกภายในหัวใจกลับยิ่งเต้นแรง ราวกับกำลังโดนดึงเข้าไปในสิ่งที่ไม่สามารถหนีได้ อาร์ตโน้มตัวเข้าใกล้ สายตาของเขาจับจ้องดวงตาเธออย่างตั้งใจ เด็กสาวรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุหัวใจ ความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้น กลัวก็มีตื่นเต้นก็มี แต่ในความรู้สึกนั้นกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เธอไม่เคยพบ ฝ่ามือของเขาแตะใบหน้าของเธอเบาๆ ฉันรู้ว่าคุณตกใจแต่ฉันรู้สึกบางอย่างกับคุณตั้งแต่แรกเห็น มีนาแทบลืมหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ร่างกายเธอสั่นสะท้านด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบาย และทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของเธอสั่นดังขึ้น แต่มีนาไม่อยากขยับ ทุกอย่างรอบตัวเธอเลือนราง มีเพียงอาร์ตและมือของเขาที่กุมเธอไว้แน่น ความรู้สึกช็อกและประหลาดใจรวมกันจนแทบละลายใจ เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของทั้งสองจ้องกัน และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล มีนาหยุดนิ่ง หัวใจของเธอยังเต้นแรง สายตาอาร์ตเต็มไปด้วยความจริงจังและอบอุ่น เธอไม่รู้จะพูดอะไรออกไปอาร์ตก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาอ่อนโยนและอบอุ่น มือหนึ่งของเขายังคงกุมมือเธอ อีกมือค่อยๆแตะแก้มของเธอเบาๆ คุณไม่ต้องกลัวมีนา น้ำเสียงเขานุ่มลึกจนแทบทำให้โลกหยุดหมุน เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความหวาดกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้ ฝนหยดสุดท้ายกระทบพื้นเบาๆ แสงไฟจากตึกสะท้อนบนใบหน้าเขา ดวงตาของอาร์ตส่องประกายอย่างไม่อาจละสายตา มีนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงพวกเขาสองคน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จนแทบสัมผัสได้ เด็กสาวปิดตา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน อาร์ตกระซิบข้างหูเธอ ฉันรู้ว่าคุณตกใจแต่ฉันรู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเห็น มีนารู้สึกเหมือนถูกช็อก โลกทั้งใบหมุนวนอยู่รอบหัวใจเธอ ทุกความรู้สึกผสมกัน กลัวตื่นเต้นและความอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน เด็กสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ดวงตาทั้งสองจ้องกันแน่น และมีนารู้ทันที ว่าชีวิตของเธอหลังจากวันนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป อาร์ตค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ สายตาเขาจับจ้องดวงตาของมีนาอย่างไม่ละสาย เด็กสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง เหมือนถูกมองทะลุหัวใจทุกซอกมุม ฝ่ามือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น แต่ความอบอุ่นนั้นไม่ทำให้เธอหวาดกลัว กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด หัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้ มีนา ฉันรู้ว่าคุณตกใจ แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่า ฉันต้องการอยู่ตรงนี้กับคุณ น้ำเสียงเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็กสาวกลืนน้ำลาย ความกลัวและความตื่นเต้นผสมปนเปจนแทบละลายใจ ฝนหยดสุดท้ายจากฟ้ากระทบพื้น เสียงสะท้อนเบาๆทำให้บรรยากาศยิ่งชวนตึงเครียด แต่มีนารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวเธอ เหลือเพียงอาร์ตและหัวใจของเธอที่เต้นพร้อมกัน อาร์ตโน้มหน้าเข้าใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเขาใกล้จนแทบสัมผัสได้ เด็กสาวปิดตา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน เขากระซิบข้างหูเธอ คุณทำให้ฉันรู้สึกตั้งแต่แรกเห็น และฉันไม่อยากปล่อยคุณไป มีนาแทบช็อก แต่ความอบอุ่นและความรู้สึกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างทำให้เธอไม่อาจละสายตาจากเขาได้ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงสายตาที่จ้องกันแน่น และในใจของมีนา เธอรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอหลังจากวันนี้ จะเปลี่ยนไปตลอดกาล มีนาเงยหน้าช้าๆ สายตาของเธอและอาร์ตยังคงประสานกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเลือนราง อาร์ตค่อยๆโน้มตัวลงอีกครั้ง ลมหายใจของเขาอ่อนโยนสัมผัสใบหน้าของเธอ เด็กสาวรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นคง แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน อาร์ตพูดเสียงเบา มีนากลืนน้ำลาย โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนรอบตัวเธอ เหลือเพียงเขาและเธอ ฝ่ามือของเขากุมมือเธอแน่นขึ้น และค่อยๆเอื้อมไปแตะแก้มของเธอ เด็กสาวรู้สึกสะท้านไปทั้งร่าง ทุกความรู้สึกผสมปนเป ทั้งหวาดกลัวตื่นเต้นและอบอุ่นอย่างไม่เคยมีมาก่อน อาร์ตกระซิบเบาๆข้างหูเธอ ฉันรู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเห็น และฉันไม่อยากให้คุณจากไป มีนาตัวแข็งเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะระเบิด แต่ในความรู้สึกนั้น กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปลอดภัย เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของทั้งสองยังคงจ้องกันแน่น เสียงหัวใจเต้นพร้อมกันอย่างชัดเจน และมีนารู้ทันที ว่าชีวิตของเธอหลังจากวันนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้น กลับหนักแน่นยิ่งกว่าฝนตกหนักทุกครั้ง เด็กสาวยืนอยู่ตรงนั้น และหัวใจของเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งแรกของความรัก ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ มีนาเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอจ้องดวงตาอาร์ตอย่างแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกความรู้สึกผสมปนเป หวาดกลัวตื่นเต้นและความอบอุ่น อาร์ตค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาอ่อนโยนสัมผัสแก้มของเธอ เด็กสาวรู้สึกสะท้านไปทั้งร่าง เหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกสิ่งรอบตัวเลือนลางเหลือเพียงพวกเขาสองคน ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน อาร์ตพูดเสียงเบา มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น มีนาแทบไม่อาจขยับ ความกลัวผสมกับความรู้สึกที่แปลกใหม่จนเธอแทบละลายใจ อาร์ตค่อยๆโน้มตัวลงใกล้ ใบหน้าของเขาใกล้จนแทบสัมผัสได้ เด็กสาวปิดตา หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน อาร์ตกระซิบเบาๆข้างหูเธอ ตั้งแต่แรกเห็นฉันรู้สึกว่าฉันต้องอยู่กับคุณ มีนาแทบช็อก แต่ในความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยนั้น หัวใจของเธอกลับเปิดกว้าง และเธอรู้ว่า ชีวิตของเธอหลังจากวันนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนหยุดตกแล้ว แสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกน้ำ อาร์ตค่อยๆยิ้ม และเด็กสาวตอบยิ้มกลับ ความรู้สึกช็อกความตื่นเต้นและความอบอุ่น ทั้งหมดรวมกันจนหัวใจของมีนาแทบแตกสลาย โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงสองคนตรงนั้น และความรักที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกพบ อาร์ตค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้จนแทบสัมผัสได้ ลมหายใจอบอุ่นของเขาเป่าลงบนแก้มของมีนา เด็กสาวรู้สึกสะท้านไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มีนา ฉันไม่สามารถปล่อยคุณไป น้ำเสียงของเขาอบอุ่นและหนักแน่น เด็กสาวรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ควบคุมไม่ได้ ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบละลายใจ อาร์ตเอื้อมมืออีกข้างมาสัมผัสใบหน้าของเธอเบาๆ ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เด็กสาวปิดตาอย่างไม่เต็มใจ หัวใจเต้นรัวราวกับกำลังจะหลุดออกมา ฝนที่ซาลงแล้วทำให้เสียงรอบตัวเงียบสงัด ความรู้สึกตึงเครียดและอบอุ่นรวมกัน มีนาเหมือนตกอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่มีเพียงอาร์ตและหัวใจของเธอ อาร์ตกระซิบเบาๆข้างหูเธอ ฉันรู้สึกกับคุณตั้งแต่แรกเห็น และฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอ เด็กสาวสถาน แต่ในความรู้สึกนั้นกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและปลอดภัย เธอรู้ทันที ว่าชีวิตของเธอหลังจากวันนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทั้งสองยืนจ้องตากัน เสียงหัวใจเต้นพร้อมกันชัดเจน โลกทั้งใบหยุดหมุน ฝนหยดสุดท้ายกระทบพื้นเบาๆ และมีนารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งแรกของความรัก ที่ไม่อาจปฏิเสธ และไม่อาจลืมได้ ฝนหยุดตกสนิทแล้ว แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านเมฆ มีนาและอาร์ตยืนอยู่ริมถนนเปียกน้ำ สองมือยังคงประสานกันแน่น